ตะเอ วันนี้นะคะ พี่นุ่นจะมารีวิวนาฬิกาทหารกันน้ำได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ให้สั่งนะคะ หาซื้อตามตลาดได้ทั่วไปแต่ไม่รู้นะคะว่าจะราคาเหมือนกันไหม แต่พี่นุ่นซื้อมาราคาได้ถูกนะคะ เพราะพ่อแม่พี่นุ่นเป็น ค้าขายเป็นคนขายของนะคะ พี่นุ่นก็ซื้อมา หูเรียกชื่อตัวเองยังเพี้ยนเนี่ย ถ้าเล่นเนี่ยจะเพี้ยนขนาดไหน เราไม่รู้นะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะนาฬิกาทหารแบบใหม่นะคะ พี่นุ่นขอนั่งยองๆนะคะ เพราะพี่นุ่นเมื่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ นาฬิกาทหารแบบใหม่ เราตั้งเวลาแล้วตอนนี้ พี่นุ่นวางก่อนได้ ตอนนี้ 1 ทุ่ม 53ค่ะ กันน้ำได้นะคะ ลายทหารเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวพี่นุ่นลองใส่เป็นดูนะ สักครู่นะคะ ใส่นาฬิกานี่นะคะ เขาจะใส่ข้างซ้ายใช่ไหมคะ ตอนนี้พี่นุ่นอะใส่เสร็จแล้ว มันกันน้ำได้เลยเด้อ นี่ เอาพูดภาษาบ้านๆเลยเด้อก่อน นี่นะคะ มันกันน้ำได้ด้วยเนาะ พี่นุ่นเนี่ยซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ พ่อแม่เห็นก็เลยซื้อมาให้ มันกันน้ำได้ตามจริงอะมัน250 บาท รู้ไหม พี่นุ่นน่ะซื้อได้เท่าไหร่บาทเอง อันเนี้ยนาฬิกาเนี่ย พี่นุ่นน่ะซื้อได้แค่200 บาท ใครสนใจคอมเมนต์สั่งได้นะคะ ทางล่างนะคะ มันมีสีทองก็มีนะ แดงดำ ดำแดง แล้วก็ น้ำเงินดำ แล้วก็มีหลายสีแล้วแต่ใครจะสั่งสีอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้ หรือว่า Facebook พี่นุ่นก็ได้นะคะ พี่นุ่นก็ Facebook พี่นุ่นคือชื่อนุ่นแม่เรียกนะคะ นี่สั่งได้นะคะ ถ้าใครเป็นเพื่อนกับพี่นุ่นอยู่ก็ ทักแชร์มาได้นะคะ ถ้าจะสั่งนะคะ เดี๋ยวพี่นุ่น ส่งของมาให้แล้วก็โอนตังมาให้เนาะ นี่200 บาท ตามจริงอ่ะ250พี่นุ่นซื้อได้200 บาท นี่สวยมากกันน้ำ
เร็วๆ สวยจัง สวยมาก
บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บาย ใครสนใจคอมเมนต์สั่งได้ทางล่างนะคะ ใครมีเฟซก็ทัก แชร์มาได้